สวัสดีครับ โดนัท ศุภวิชญ์ทองยืนนะครับ ตอนนี้ก็เป็นนายแบบแล้วก็นักแสดงอยู่ครับ ก็ก่อนที่มาเสริมจมูกนะครับ จมูกตอนแรกคือจะเป็นคนที่มีฮัมที่ค่อนข้างสูง แล้วปลายจะค่อนข้างจะงุ้มครับ เลยทำให้เวลาหันข้างเนี่ยมันจะทำให้หน้าเราดูแบบหักๆนิดนึงอย่างเงี้ยครับ แล้วยิ่งคางที่เราตัดด้วย เลยทำให้หน้าเราฝั่งข้างเลยไม่ค่อยรับกับหน้าปกติอะครับ หลังจากที่เราไป consult ใช่ไหม คือคุณหมอจะ บอกเราว่าเราควรแก้ไขจุดไหน จุดไหนที่ไม่ดีควรเติมตรงไหนอย่างเงี้ยครับ คือทำให้เรามีความมั่นใจว่าเป็นคุณหมอที่ ไม่ทำให้เรากลัว แล้วก็คุณหมอมีฝีมือเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจริงๆครับครับ แล้วก่อนที่เราจะไปทำการเสริมจมูกทางโรงพยาบาลก็มีการตรวจ check up ร่างกายนะครับ มีตรวจเลือดเอ็กซเรย์ปอดแล้วก็เอ็กซเรย์คลื่นหัวใจด้วยครับ โดนัทก็เลยมั่นใจครับ แล้วก็ผลลัพธ์จะต้องออกมาดีแล้วก็ปลอดภัยแน่นอนครับ
มาติดตามผลนะคะ นี่คือการเสริมคางครบ เจ็ด วันของน้องโดนัทนะคะ เดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ
สวัสดีครับโดนัทนะครับ
ค่ะ อันนี้ก็เป็นผลลัพธ์เพียงแค่ เจ็ด วันเท่านั้นนะคะ อันนี้จะเห็นได้เลยว่าบวมช้ำคือน้อยมาก แล้วก็คือดูเปลี่ยนไปเลยนะคะ จะเห็นว่าหน้าน้องโดนัทคือดูมีมิติมากขึ้นมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะมุมไหนก็คือหล่อมากๆเลยค่ะ อันนี้น้องโดนัทถามความรู้สึกนิดนึงว่าหลังทำไปอะค่ะ รู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ก็ไม่รู้สึกเจ็บนะครับ แล้วก็บวมน้อยไวมาก
ค่ะ ค่ะ ก็ถือว่าพักฟื้นน้อยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อันนี้คือหลังจากที่ทำไปมีอุปสรรคในการทำงานไหมคะ
ก็ไม่มีนะครับ สามารถรับงานได้ปกติเลย
อืม ได้ค่ะ หลังจากที่เสริมจมูกและเสริมคางไป feedback รอบข้างเป็นยังไงบ้างคะ
ก็มีแต่คนชื่นชอบนะครับ แล้ว
ค่ะ
มีแต่คนถามหาว่าทำที่ไหน
แล้วเวลาที่เราถ่ายซีรีส์หรือว่าถ่ายแบบอะค่ะ รู้สึกว่ามั่นใจมากขึ้นไหมคะ
มั่นใจมากขึ้นครับ เพราะว่าเป๊ะทุกมุมจริงๆ
ได้ค่ะ หน้าดูมีมิติมากๆเลยนะคะ นี่ slope จมูกก็คือสวยมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องโดนัทใช้เทคนิค open นะคะ ก็คือการปรับแก้ไขโครงสร้างคืออ่าคุณหมอแก้ไขให้ได้ตรงจุดอย่างที่เรากังวลนั่นเองค่ะ
ก็พอใจมากๆครับ เพราะว่าเราได้จมูกแล้วก็คางที่รับกับใบหน้ามากขึ้นครับ เลยทำให้ทำงานแล้วก็ถ่ายแบบนี่คือออกมาได้อย่าง perfect ครับ ไม่ว่าจะเป็นมุมไหนๆ ก็ทำให้เรามีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นครับ ก็ต้องขอขอบคุณทางโรงพยาบาลนะครับ ที่ทำให้โดนัทมีความมั่นใจในการทำงาน แล้วก็มีความสุขกับการทำงานครับผม ก็ฝากถึงใครที่กำลังสนใจการทำศัลยกรรมนะครับ ก็ขอแนะนำที่โรงพยาบาลศัลยกรรมตกแต่ง W นะครับ เพราะว่าด้วยทีมแพทย์ที่มีความเชี่ยวชาญ แล้วก็มาตรฐานของโรงพยาบาลที่สูงนะครับ ก็แนะนำที่นี่ครับ รับรองว่าไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนครับผม